สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอ้ปอ Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ต้องบอกว่า โอ้โหสาวๆ ของเรานั้นได้มีการสลัดคราบเก่า เปลี่ยนเป็นชุดใหม่จ้าเป็นชุดรับเหรียญเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะจ๊ะแห่งจักรวรรดิอังกฤษนะครับ โดยทาง Twitter นะครับ ทางการของ The Royal Family เนี่ย ได้มีการเผยวิดีโอตอนที่ King Charles นะครับก็สาวๆ blackpink เนี่ย ก็มีการมารับเหรียญด้วยตัวเองโดยที่เหรียญนี้เนี่ยเท่าที่แอดไปทราบมานะ จะมีหมวดหมู่ถึง 5 เหรียญโดยที่สาวๆเนี่ยจะรับเหรียญที่ชื่อว่า Member of the Most Excellent Order of the British Empire นะครับ ซึ่งตรงนี้แอดก็อาจจะไม่ได้เก่งภาษาในส่วนของภาษาราชาศัพท์เท่าไหร่นักนะจ๊ะ แต่เท่าที่แอดได้แปลมาเนี่ย เป็นเหรียญที่เป็นรางวัลเกี่ยวกับการที่สาวๆประสบความสำเร็จในการบริการชุมชนที่โดดเด่นอะไรก็ว่าไปประมาณนั้น เป็น member หรือสมาชิกทางการทูตแล้วก็เป็นหน้าเป็นตาให้กับราชวงศ์อังกฤษอะไรแบบนี้กันแล้วนะจ๊ะสาวๆไปถึงขั้นนั้นกันแล้ว เรียกว่าน้องๆที่มาหลังจากนี้เนี่ยน่าจะยังตามกันอีกห่างไกลมากๆสำหรับวง blackpink ที่ไปถึงขั้นนี้กันไปแล้วเพื่อนๆเป็นหนึ่งในตัวแทนระดับโลกไปแล้วแล้ววันนี้สาวๆแต่งตัวกันมาแบบราชนิกูลทุกคนนะจ๊ะแต่น้องลิซ่าของแอดนั้น พระเจ้าลุคนี้แบบ ฟาดได้ฟาดตุ๊กตาก็ตุ๊กตาเดินได้สิจ้ารออะไร โดยชุดแบรนด์นี้น้องลิซ่าใส่เข้าไปเนี่ย เป็นของอาซาวากรุ๊ปกันด้วยนะจ๊ะ โดยเหมือนแอดได้ยินมาว่าเป็นคุณนานิสนะครับเป็นคนออกแบบกันอีกแล้วจ้าในรอบนี้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะ แล้วน้องลิซ่าของเราก็เลือกแบรนด์ไทยมากยิ่งขึ้นในช่วงหลังๆสังเกตไหม อ๋อ มันแสดงถึงความที่ว่าน้องลิซ่าเลือกใส่แบรนด์ไทยบ่อยๆ เพราะว่าแบรนด์ไทยนั้นมีความสง่างาม มีความเข้ากับงานอะไรแบบนี้ มีความแบบว่า ไปเฉิดฉายในระดับโลกแล้วน้องลิซ่าของเราก็เป็นอิสระแล้วไง ก็เลือกแบรนด์ไทยบ่อยขึ้นแล้วไงเหรอ อะไรก็ว่าไปแบบนี้นะจ๊ะ ซึ่ง moment ตรงนี้มันมีประโยคสำคัญหนึ่งที่ King Charles เป็นคนตรัสออกมาเองเลยว่า อยากจะดูการแสดงสดของสาวๆในเร็วๆนี้นะจ๊ะ และซึ่งสาวๆเนี่ยก็อุ๊ยหันมาหากันจ้ามองกันแล้วบอกว่าพวกเราก็ใฝ่ฝันมากเลยค่ะที่อยากจะได้แสดงต่อหน้าพระพักตร์อะไรก็ว่าไป
Just imagine to see you perform live at some point. I missed that.
We all dream.
So come here.
We all dream about that.
Yeah. Did they want a photograph? So if you'd like
ซึ่งก็บอกว่ามีความเป็นไปได้สูงมากๆ เพราะถ้าเกิดเขาไม่ปลื้มหรือว่าไม่เห็นพลังของสาวๆจริงๆเนี่ย ท่านจะไม่มีการเทียบเชิญสาวๆของเรารวมถึงน้องลิซ่าของเราเนี่ยไปที่ราชวังในครั้งนี้ โดยที่แบบตั้งใจเตรียมเหรียญไว้4เหรียญอย่างแน่นอนจ้า ไม่มีการสมาชิกเพิ่มเติมกว่านี้แน่นอนนะเพื่อนๆนะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นใครที่มโนก่อนหน้านี้ว่าเชิญคนอื่นไปด้วยเนี่ยก็อาจจะแบบเป็นการมโนนะเพื่อนๆ เพราะว่าทางพระราชวังนั้นน่าจะมีการเตรียมตัวและเพ่งเล็ง blackpink ตั้งแต่แรกไม่มีวงไหนมาก่อนอย่างแน่นอนแอดมั่นใจจ้าสมาชิกมีแค่4คนนะจ๊ะแต่ตีตลาดโลกได้ ต้องบอกว่าความ Impact ของผู้หญิง 4 คนตัวเล็กๆเนี่ยสร้างความขจรกระจายไปทั่วโลกจริงๆ แล้ววันนี้น้องลิซ่าลุคนี่แบบโดนใจแอดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นลุคเอลซ่าหรือจะเป็นลุคราชนิกูลที่ใส่ชุดไพรเวทมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังเรียบหรูดูแพงนะจ๊ะไม่เคยทำให้ผิดหวังออกมาลุคไหนก็น่ารักน่าชังแล้ววันนี้แบบแต่งหน้าเบาๆสบายๆแต่ทำไมได้ใจไปขนาดนี้อ๋อ <laughs> Buckingham Palace ตรงนี้ได้รอยยิ้มของน้องลิซ่าไปแล้วนะ รับเหรียญนะจ๊ะ ถ่ายรูปยังไงให้สดใสแตกต่างจากรุ่นพี่ที่แบบยืนขรึมกันนิดนึงแต่น้องลิซ่าอะอันเนี้ยอันเนี้ยอะไรอย่างงี้ทำให้เราได้รอยยิ้มไปด้วยเห็นไหมมีความสุขที่ได้ดูตามอะไรก็ว่าไปนั่นเองจ้าเพื่อนๆแต่ว่ายังไม่หมดแค่นั้นนะจ๊ะ เพราะว่ามันมีรายงานออกมาเพิ่มเติมด้วยว่าประธานาธิบดียุนเนี่ยเขากล่าวว่าเป็นเรื่องที่น่าประทับใจที่ blackpink เนี่ยทำงานเพื่อวาระระดับโลก ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในฐานะทูตสำหรับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ SDGs ตั้งแต่ปี 2021 ถึง 2023 และทูตการประชุมสหประชาชาติครั้งที่ 26 ของภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแห่งสหประชาชาติ และเขาก็หวังต่อด้วยว่า blackpink ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมผลประโยชน์ของชาติ จะดำเนินกิจกรรมที่ดีนี้ต่อไปในอนาคตด้วยนั่นเองเพื่อนๆ เอ๊ะในอนาคตแต่สัญญาตอนนี้มันยังไม่ชัดเจนทั้ง 4 คนก็ยังไงไม่รู้นะจ๊ะ แต่แอดคิดว่าสัญญาพิเศษที่จะกลับมาในนามของวง blackpink เนี่ยอาจจะยังพอเป็นไปได้มากที่สุดณเวลานี้นะดูจากว่ามีการทูตมีสัญญากับสนามบินนู่นนี่นั่น Korean Air อะไรต่างๆ ที่แบบว่ามันยังติดพันกับวง blackpink ที่แบบมันเป็นเรื่องใหญ่นะเพื่อนๆนะแอดคิดว่าตรงนี้เนี่ยน้องลิซ่าของเราอาจจะยังไม่สามารถสลัดมันไปได้หมดจริงๆนะเพื่อนๆในความเป็นจริงมันเป็นอะไรที่ยากแล้วมันเป็นงานค่อนข้างจะส่วนรวมนิดนึงถ้ามองในความเป็นจริงแล้วเราก็อาจจะเสียดายที่แบบน้องลิซ่าอาจจะแบบ ไม่ได้แบบฉีกขาดไปเลยอะไรเงี้ยยังต้องแบบมีตรงนี้แหละที่เราอาจจะได้เห็นสาวๆมาอยู่ด้วยกันแต่แอดคิดว่าสาวๆเนี่ยรักกันอยู่แล้วเพียงแต่เงื่อนไขอื่นๆที่เป็นในส่วนของงานในส่วนของ YG เนี่ยมันก็อีกเรื่องนึงนะตรงนี้ก็ ให้น้องลิซ่าเป็นคนตัดสินใจแล้วกันนะจ๊ะแอดคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะออกมาชัดเจนอย่างแน่นอนแล้วก็สบายใจน้องลิซ่าของเรามากๆด้วยนะเพื่อนๆนะยังไงก็เคารพการตัดสินใจของน้องลิซ่าอย่างแน่นอนเลยจ้าอ่ะก็สำหรับคลิปนี้มาฝากกันประมาณนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะว่าจะมีอะไรกันบ้างวันนี้ก็หลายคลิปอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆนะยังไงราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะถ้าไม่มีอะไรแล้วนะจ๊ะถ้ามีอะไรก็จะมาอีกจ้า
I missed that.
We will dream.
So can we have a photograph?
We'll dream about that.
Yeah. Do they want a photograph? So if you would like.
<laughs>